ฮัลโหล นี่คือ SneakPeek ตัวที่ห้า ซึ่งมา มาอีกแล้ว เดี๋ยว ลองดูกัน ที่จริงมันคิดว่าน่าจะหมดเมื่อวานแหละ เดี๋ยวลองดูอีกรอบแล้วกัน ว่ามันคืออะไร อีกนี่มา เอา back order เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะ จะให้ดูชัดๆเลย detail หน้าก็แปลกๆนะ น่าจะเป็นอยู่ original แหละ โอเค หมดแล้ว โอเค ไม่มีอะไรอ่ะ ก็เขาแค่เผยว่า ธีมนี้เป็นธีม back back order ตัว แล้วโผล่โผล่อีกนี่มาให้ โอเค เดี๋ยว สรุปให้ดีกว่า ว่า SneakPeek ตั้งแต่หนึ่งถึงห้ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือธีมนี้เป็นธีม back order แล้วเนี่ยแล้วหนึ่ง สองคือ ยูใหม่ที่มาใน ใน patch นี้เนี่ย จะมีทั้งหมดห้าตัว อาจจะนะ อาจจะมีแค่ห้าเดี๋ยวรอดูอีกที เดี๋ยวรออีกทีตอน live stream อ่ะ สามคือ ตัวละคร tier สามอ่ะ ที่ให้มาก็คือตอนนี้เป็นออสมินามิดไนท์ สี่ก็คือ ตัวละครใหม่ใน patch นี้ไม่มี แน่นอนแล้วล่ะ น่าจะแน่นอน ส่วน ที่คาดเดา นะ ไอ้สี่ตัวที่เหลือ ทั้งหมดเนี่ย น่าจะได้ Transcend Potential น่าจะนะ โดยที่ Backdrop น่าจะเป็นไปทาง พี วี อี ที่มาน่าจะไปทางสัตว์ คอมเกมน่าจะไปทาง พี วี พี Midnight อาจจะไปทาง น่าจะไปทาง เอ พี เอ็กซ์ อะ เดานะ ยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี่ อย่างที่บอกเอาไปให้เก่งๆก่อน อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมาก เพราะเรานึกไม่ออกอะ ก็ลอง ก็ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้คือ จุดที่สนุกที่สุดของ SneakPeek อะของทุก patch เลยอะก็คือการมานั่งเดานี่แหละ เราไม่รู้ว่า ว่า iPad หน้ามันจะมายังไง มันจะมีแค่ SneakPeek ที่พอเดาได้ แล้วจะแล้วนั่งวิเคราะห์ที่จากที่ ข้อมูลของเราที่ มีผ่านๆมา แล้วมานั่งวิเคราะห์กันว่า ไอ้ patch เนี่ยมันมาธีมอะไรตัวละครใหม่ น่าจะมาเป็นตัวอะไรบ้าง tier สาม มานั่งเดา tier สามด้วย คือสนุกตรงเนี้ยถึงแม้จะเดาผิดก็เหอะ แต่สนุกนะ ก็เดี๋ยว ถ้า patch patch หน้ามีโอกาสก็เดี๋ยวมาร่วม นั่งเดาด้วยกันแล้วกันนะ เดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน เจอกันจ้ะ